ก็ กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผม เข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งครับผมก็มา รีวิวแก้วกินรีการเกษตร ของทีมงานเสี่ยมด ของตะไคร้ครับผม อันนี้ก็ ล้าง เช็คทำความสะอาดก่อนจะไปเกี่ยวนาปีที่ปราจีนบุรี เนี่ยครับเอกลักษณ์แก้วกินรีปลายท่อของเขาเลยครับผม ต้องปลายท่อยาวถ้าท่อสั้นนี่ไม่ใช่ครับเนี่ยครับเอกลักษณ์ แก้วกินรีการเกษตรครับผม ดู มอเตอร์ตัวเดินครับผม ช่วงล่างครับโคมาสุ90ครับผม ฮีโน่ JO 84 260 แรง นะครับก็เปลี่ยนมาเป็นสายพานแฝดแล้วครับ ปั๊มใหญ่ อิตันเบอร์23ครับผม นี่ก็เพิ่งไปเกี่ยวนาปีมาก็ได้คนละ500ไร่ครับแถวบุรีรัมย์ศรีสะเกษครับผม ล้อนำ20แล้วก็สเตอร์29ฟันครับผม ไบแท็ก48โซ่ยังเต็มเลยครับ ลายใหม่ด้วยครับตัวนี้ลาย2024ก็ทีมงานเสี่ยมดก็ใช้แต่แก้วกินรีการเกษตรนะครับนี่ เดี๋ยวปลายท่อลั่นๆเลยครับ ก็ท่อยิงกลางน้ำพุ เนี่ยครับสติ๊กเกอร์ล่าสุดเจ้า2025สั่งตัดมาสดๆร้อนๆเลยครับ โอ้เนี่ยครับ มอเตอร์คลายคอ ครับ ถังน้ำมัน อันนี้ก็ประมาณวันนี้แหละครับลง ปราจีนบุรี ตัวนี้ก็อีกลำหนึ่งครับ <coughs> อันนี้แก้วกินรีเหมือนกันครับ สติ๊กเกอร์ตัวใหม่เหมือนกันครับผม อันนี้ก็ใช้ปั๊มใหญ่ครับ ปั๊มอิตัน23เหมือนกันครับ อันนี้โบคู่ครับผม อันนี้ JO84 ครับโบคู่เพิ่มพลังแรงม้า แรงจัดแรงจริงครับ ปลายท่อของเขาเลยครับ ถ้าท่อไม่ยาวครับ ไม่ใช่แก้วนะครับเนี่ย เอกลักษณ์ นี่ครับ ปั๊มใหญ่ ก็ โซ่สเตอร์ก็29ฟันครับล้อน้ำ20ครับ48ข้อ ตัวเดิน200ประมาณเนี้ยครับ ตัวนี้จะเป็น มอเตอร์ตัวเดินของ คายาบ้า จะใช้ของคายาบ้า แต่คันนู้นใช้โคมัสุที่ผมถ่าย คันแรกมาเมื่อกี้ครับ โอ้เนี่ยครับ ถังน้ำมัน เงาวับเลยผู้ชม อย่างสวยเลยผู้ชมอันนี้ก็ลงนาปีปราจีนเหมือนกันครับ ทีมงานก็เริ่มเตรียมพร้อมแล้วครับ ลงปราจีนบุรีครับผม เนี่ยครับคันนี้น่าจะลงบุรีรัมย์มั้ง เห็นเขารีวิววันนั้นอย่างสวยเลยผู้ชม นี่ก็อีกลำหนึ่งครับ อันนี้ก็ เจ้า 2023 อันนี้ก็โบคู่เหมือนกันครับอันนี้เครื่อง มิตซู 6M61 ครับผม อันนี้ก็ปั๊มอิตันเหมือนกันครับปั๊มอิตัน23สายพาน6เส้นครับอันนี้สายพานแฝด มอเตอร์ตัวเดินก็คายาบ้าครับผม ตัวนี้มั้งคันเดียวที่ใช้เครื่องมิตซู สเตอร์29ล้อน้ำ20ครับ48ข้อครับ อันนี้ไม่ได้ต่อปลายครับใบแท็ก ปัดตม แต่บางค่ายบางอู่ก็ต่อได้ครับเขาเรียกใบแท็ก ต่อแต่ตรงนี้ไม่ได้ต่อเขาเรียกใบแท็กอะไรนะครับ ปัดตม 80 เซน ครับ โมทั้งคู่อ้าวเอาว่าไป <laughs> สวยครับแก้วกินรีการเกษตร ปากเกลียวก็ปฏิบัติ3 เมตรความยาวนะครับ อุ้มก็อยู่ที่2 ตัน 5ครับท่านผู้ชมก็แทงตะ ท่อส่งข้าวก็แทงกลาง ก็ท่อน้ำพุประมาณนี้ครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ล้อนำ20ใบแท็ก29เอ้ย ล้อนำ20สเตอร์29ฟันครับเนี่ยครับ roller บน2 roller ล่าง11ลูกครับ ปั๊มอิสตัน23ครับก็สเปคระบบก็คล้ายๆกันหมดเลยผู้ชม อันนี้ก็ Hino JO 84 อันนี้ โบเดียวอันนี้ท่อหักยังไม่ได้ต่อครับผู้ชม อันนี้ก็ท่อส่งข้าวก็จะแทงไปด้านหน้าครับผู้ชม ก็ยังเป็น ส่งรุ่นก่อนๆอยู่ครับเดี๋ยว ก็อาจจะมีการปรับแต่งอีกที ของมันต้องมีครับผมแก้วกินรีการเกษตรครับผม อันนี้ก็เตรียมพร้อมลงนาปีที่ปราจีนเนี่ยแหละครับ ลงปีแรกครับปกติเขาจะเกี่ยว แถวภาคกลางอีสาน แต่ปีนี้ก็ลองลงนาปีที่ปราจีน ทีมงานก็เนี่ยครับ คันนี้รอๆเลยครับเจ้าของก็คนขับก็รอครับรถก็รอสวยครับท่านผู้ชม อันนี้เป่าอันนี้เหรอพี่ อ๋อ คันนี้ก็ได้อยู่ที่500ไร่นาปีนะครับ4คันนี้รวมกันก็ประมาณ 2,000 กว่าไร่ครับท่านผู้ชม SKS Turbo อันนี้ก็ยกพับได้ครับเวลา service อะไรเงี้ย ปลายท่อนี่โคตรชอบเลยผู้ชม ดูครับโอ้โหเหล็ก อย่างหนาเลยผู้ชม เหล็กคานช่วงล่าง เฟรมช่วงล่างเนี่ยครับคานรับน้ำหนัก เป็นเหล็กล้วนๆหนาๆเลย ดูครับเฟรมช่วงล่าง อย่างหนาบึกเลยครับ ส่วนมากก็จะนิยมเหล็กนะครับเหล็กหนาๆเลยผู้ชมเพราะว่ามันทนความแข็งแรงด้วยครับ ถ้าพวกอื่นเป็นเลสเป็นอะไรก็ได้ครับอย่างเงี้ยเป็นลงเป็นเลสได้หมด แต่ถ้าช่วงล่างนี่ก็จะเป็นเหล็กเฟรมช่วงล่าง โครงเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัว
ดูก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาคันไหนเอาเลยเลือกเอา
คันนี้สุดไหมครับผม คันนี้
แจ๋ว
แจ๋วรับประกันจาก
นะครับ
ทีมงานครับผม
ทีมงานแก้วกินรี
แก้วกินรีการเกษตรครับผม
โน่นเจ้าของอู่นี่
ไหนครับอ๋อคนนี้
ตรงนี้เจ้าของอู่เนี่ย
เจ้าของอู่ครับเนี่ยครับ
ของอู่น่ะ
นี่ครับ กำลังเช็คระบบครับนี่
เดี๋ยวระบบไปแล้วไปคืนนี้แล้ว
ไปคืนนี้ใช่ไหมครับ อันนี้โบคู่เหมือนกันครับนี่
โอ้คู่เดี๋ยวก็มาทั้งนี้ได้3 ตัวเลย
<laughs> ตาต้องมาแอบใส่3 ตัว
3 ตัวเลย
ตาขับคันไหนเนี่ย
เลยครับไม่ได้ครับดูแล
เป็นเจ้าของเลย อันนี้พ่อของเสี่ยมดใช่ไหมตา
คุณพ่ออยู่นู่น
อ๋อ เพชรรัฐการเกษตรรับซื้อข้าวด้วยนะครับ ญาติกันครับ นี่ก็สายพานแฝดนะครับ ตึงเป๊ะเลยผู้ชม อูช่างปุ้น เท่ไล่ เจ้า 2023 โอ้อย่างสวยเลยครับ ช่างปุ้นเคไล่จัดให้ตามสั่งครับผม อันนี้ก็ต่อที่อู่ช่างปุ้นครับ วัดเคไล่ดูครับ ท่อสวยๆเลยครับ เงาวับเลยผู้ชม เพิ่งไปล้างมานะเนี่ย เตรียมพร้อมที่จะ ไป นาปี โอ้นี่น้ำเงินเงาวับเลย ฮีโน่700
เฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่ อันนี้ก็รถข้าวโชคเพชรรัตน์ ที่ผมได้มาถ่ายรีวิวนะครับ ก็มีรถติดดินของอู่พอเจริญพัฒนาของป๋าตุ้ยครับ ทางเสี่ยมดก็ใช้รถติดดินของเฮียตุ้ยครับผม เสี่ยมดก็ใช้รถติดดินของป๋าตุ้ยครับ พอเจริญพัฒนาครับ เนี่ยครับ เจ้า 2023 ลายยักษ์เขียวสวยจัดสวยจริงเลยผู้ชม สั่งเพ้นโดยเฉพาะเลยมั้งครับเนี่ย พอเจริญพัฒนา อันนี้ก็รถติดดินที่ทีมงานเนี่ยครับของเสี่ยมด เครื่องตัวไหนครับเนี่ย K13 360 แรงเลยครับอ๋อเครื่อง K13 ครับท่านผู้ชม เครื่องใหญ่ปลายแรง แรงจัดเลยครับ K13 แต่รุ่นใหม่ๆก็ P11 ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ตาสติ๊กเกอร์เนี่ยครับรถคันแรกของตาเลยครับ ทีมงานเสี่ยมดเนี่ยครับ นี่ครับนู่นเนี่ยครับเป็นรถคันแรกของที่อูที่ทีมงานเสี่ยมด คลองตะไคร้เลยครับ มีคันแรกคันที่สองคันที่สามคันที่สี่ก็ทำมา4 คัน รถที่อูครับผม ก่อนจะลงนาปีปราจีนบุรีก็เนี่ยครับ เริ่มรถเกี่ยวเริ่มลงนาปีปราจีนแล้วครับ ทุ่งใหญ่เหมือนกันครับ รวบรวมนาปีเลยครับ รถเกี่ยวก็ไปลงทุ่งแถวปราจีนเยอะปราจีนนครนายกเนี่ยครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยครับ ก็ทำคลิปผิดพลาดประการใดต่อค่ายต่ออู่ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม ขอบคุณครับ